โอ้โห รถสไตล์ประหยัดเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับพี่ สำหรับคันนี้นะ เจ้า Nissan Kicks e-Power ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง อ้าวโหไม่มีอีกแล้ว ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เออขยับมาพี่ ที่สำคัญนะ รถคันนี้นะ เป็นตัว วี แอล หลังคาแรปดำมาแล้ว เอ้าขยับเข้ามา บอกได้เลยนะว่ารถคันนี้ มองเผินๆน่ะ มันเหมือนเจ้าตัว Autech มากเลย เพิ่งเข้ามา รอบที่แล้วเราขาย Autech ไป เข้ามาไม่ถึง สาม วันออกไปลูกค้าซื้อสดไป ขายไป หกเก้าเก้า ลูกค้าซื้อสดคันนี้ จัดไปเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขยับมาพี่ นี่ สวยๆ สีเดิมเดิมบางเดิม รอบคันมาพร้อมกับล้อแม็กอ่า มีสัญลักษณ์ e-power สีขาวโบ๊ะโบ๊ะแบบนี้ กระทัดรัดคล่องตัวอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือต่างจังหวัด ผมไปแอบดูรีวิวมานะพี่นะ ไปแอบดูมาว่า ขึ้นเขาเนี่ยฉิวมากเลยเวลาลงเขาเนี่ยมันชาร์จพลังไปในตัวด้วย นี่ขยับเข้ามา เท่ไม่เท่ขนาดไหนเห็นไหม เออเสียดายอย่างเดียวบอกคนนั่ง แมนนวลว่ะ เออ นี่ book service เนี่ยสำคัญที่สุดเลย ให้ดู มาพร้อมกับ จอเดิมโรงงาน สวยๆ สภาพสวยมาก ไม่สี่หมื่นโอ้โห เหลือจะเชื่อ หลุดมาได้ยังไงพี่เอ้ย เห็นไหมมีไฟไอ้แดงๆเนี่ย เขาเรียกว่าไฟ ambient light อ่า ภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ขออนุญาต ขยับมา เออ ว้าว เฮ้ย สำหรับผมนะ เวลาเอาขาจะสอดไปอย่างเงี้ยก็ติดนิดนึง แต่ไม่เป็นไร รถมันประหยัดให้แล้วว่ะพี่ เดิมๆเลยอ่ะ สวยอ่ะ เบาะเดิมๆ มี ไอโซฟิกมาให้ด้วย โอ้โห เอ้ย โอเคว่ะ สวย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  ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ บอกได้เลยนะว่า ของเรามี Nissan Kicks เข้ามาสามคัน ออกไปหมดแล้ว อันนี้เข้ามาใหม่ เพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงวันหนึ่งเลย ขยับมาพี่ ขออนุญาต อุ้ย มีกล้องมองหลัง แอบให้ด้วยอ่ะ นี่ สวยไหมขยับมา ขออนุญาต ขออนุญาต เอา เอางี้ กว้างไม่กว้างขนาดนี้ เอา เอาดิ กว้างมาก บรรจุสัมภาระได้เยอะมากๆเลยพี่ ให้ดูเลยความเดิมของรถนะ ขออนุญาตนะ พี่ตากล้องขยับเข้ามาหน่อย นี่ แบตเตอรี่เขาอยู่ด้านหลัง เป็นไง มาครบหมด ชุดอุปกรณ์ แม่แรงเลย เวลารถเกิดอุบัติเหตุ หรือฉุกเฉิน ให้ดู สวยๆ มารอบข้าง เดิมๆ โอ้ขนาดพรมเขายังเป็นสัญลักษณ์ Nissan Kicks เลย เป็นไงพี่ หายากอะ่ะ ไปไวมาไวมากนะ บอกได้เลย นี่ ขออนุญาต อ่ะ ปุ่ม keyless อ่าเวลาจะล็อกรถหรือว่าเวลาจะเปิดรถ มันสะดวกสบายมาก ๆ เลย ขออนุญาต Ambient Light คุณจะปรับโหมด คุณจะสีเขียวสีแดง สีม่วง สีขาว สีส้มแม่งมีหมดโห หาไม่มีอีกแล้วคุณท่านเอ้ย เอ้า เดี๋ยวผมขอ ขอไอ้เปิดหน้า ขอเปิดกระโปรงหน่อยเปิดกระโปรงก่อน นี่ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ลืมอะไรอีกอะเลขไมล์ขิงเอาไว้เยอะ ว่าไมล์สี่หมื่นมันไมล์สี่หมื่นจริงหรือเปล่าสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยโลเอง โอ้โห ประหยัด สวย รถเดิม บอกได้เลยว่า รถบ้านโยรัชดาของเรานะฮะ มาพร้อมกับการรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำขยับเข้ามา เดี๋ยวผมเปิด เปิดกระโปรงขาวๆให้ดู โอ้โห ให้ดูเลย เป็นยังไงมันเป็นยังไง เอ้าขยับมา สวยๆแบบนี้ เออ ไมล์สี่หมื่นโลแม่งคุ้มมากเลยนะ รับประกันโครงสร้างอีกต่างหาก ไม่มีอีกแล้วอะราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองของเราตอนนี้มีโปรโมชั่นอย่างแรงเลยนะ โปรโมชั่นของเราจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลย แค่เซ็นไฟแนนซ์เครดิตคุณไปได้ ไม่เกิน สาม วันรับรถได้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีอีกแล้วเจ้า Nissan Kicks e-Power ใครสนใจแคปหน้าจอมาอีก แคปหน้าจอมาเยอะๆ เห็นเบนซ์น่ะโทรมาก็ได้ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด สาม ห้า ห้า สอง แปด หรือแคปหน้าจอมาว่า เฮ้ย เห็นคุณเบนซ์น่ะสนใจคันนี้ เจ้า Nissan Kicks e-Power เนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ประหยัดขนาดไหน เจ้าอื่นผมไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ ผมคิดว่าไม่ขายประมาณ หกเก้าเก้า แน่นอน ผมขายไปเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มองบน ใครอยากจะทักมานะ ไลน์ แอด TikTok เพจโยรัชดา ย้ำเลยโยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่ของเราสาขานิมิตใหม่เท่านั้นนะครับ ผมแคปหน้าจอมาแบบเรียกว่า inbox เข้ามาหาบริษัทละกันว่า ให้เห็นรูปเบนซ์ละกันว่าเบนซ์รีวิวอยู่นะครับ ใครสนใจคลิกเข้ามาเบนซ์ขอลาไปก่อนแล้ว รถสวยๆแบบนี้รับประกันโครงสร้างแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย